ในโลกของ เอ ไอ ตอนนี้นะครับ คือโมเดลใหม่ออกมาแทบทุกสัปดาห์เลย แล้วมันก็เริ่มจะรู้สึก เอ่อคล้ายๆกันหมดแล้วใช่ไหมครับ ใหญ่ขึ้นเร็วขึ้น แต่พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ก็ยังทำงานแบบเดิม
ใช่ค่ะ แต่บางทีนะคะ มันก็จะมีโมเดลบางตัวโผล่ขึ้นมาที่ทำให้เราต้องแบบหยุดทุกอย่างแล้วหันไปมองเลย เพราะว่ามันไม่ได้แค่ดีขึ้นแต่มันเหมือนเปลี่ยนกฎของเกมไปเลยค่ะ
ๆ อ่า คือเปลี่ยนจากแค่ทำตามคำสั่งไปสู่การคิดวิเคราะห์ได้จริง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันเป็นเหมือนจอกศักดิ์สิทธิ์ที่วงการ เอ ไอ พยายามตามหามาตลอด และนั่นก็คือเหตุผลที่เราต้องมาเจาะลึกกันเรื่อง Qwen สาม จาก Alibaba Cloud วันนี้ เพราะดูเหมือนว่าเขาไม่ได้แค่มาเคาะประตูนะคะ แต่เหมือนกำลังจะพังประตูเข้ามาเลย
ๆ โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นโจทย์ของเราวันนี้ก็คือ เบื้องหลัง Qwen สาม เนี่ย มันมีนวัตกรรมอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ทำไมมันถึงถูกยกย่องว่าคิดได้จริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย การมาถึงของมันจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของวงการ เอ ไอ ทั้งในเชิงเทคโนโลยีแล้วก็ธุรกิจยังไงบ้าง
อืม เพื่อให้เข้าใจว่ามันเป็นก้าวที่ใหญ่ขนาดไหนนะคะ เราต้องเข้าใจปัญหาก่อน คือในวงการเนี่ยเรามักจะพูดถึงคอนเซปต์ System หนึ่ง กับ System สอง ค่ะ
อ๋อ ที่ยืมมาจากจิตวิทยาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ System หนึ่ง ก็เหมือนสัญชาตญาณของเราเลย ตอบสนองเร็วมาก เหมาะกับการแชททั่วไป ถามคำถามง่ายๆ โมเดลส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้
เหมือนเวลาเราขับรถในเส้นทางที่คุ้นเคย ไม่ต้องคิดอะไรมาก มันไปเองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเจอเอ่อทางเบี่ยงที่ไม่คาดคิดก็อาจจะงงๆ ไปไม่เป็นได้
ภาพนั้นเลยค่ะ ในขณะที่ System สอง คือการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ช้า รอบคอบ เหมือนตอนเราแก้โจทย์คณิตศาสตร์ยากๆ ซึ่งในโลก เอ ไอ เนี่ย การจะสร้างโมเดล System สอง ที่ใช้งานได้จริงมันแพงแล้วก็ช้ามากจนไม่คุ้ม สิ่งที่ Qwen สาม พยายามทำและดูเหมือนจะทำได้ดีด้วย ก็คือการหลอมสองระบบนี้เข้าด้วยกัน ให้ได้ เอ ไอ ที่สามารถคิดลึกขึ้น แต่ทำเร็วขึ้นได้ในร่างเดียวกันค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ปกติของที่ฉลาดมากๆ มันต้องใหญ่ เทอะทะ แล้วก็ช้า แต่จากข้อมูลที่เรามี Qwen สาม กลับทำลายกำแพงนั้นลงได้ มันทำได้ยังไงครับ ผมอ่านเจอคำเปรียบเปรยที่ว่า เหมือนมีทีมผู้เชี่ยวชาญนับร้อยคนอยู่ในโมเดล แต่เรียกใช้แค่คนที่จำเป็น
แนวคิดนั้นคือหัวใจหลักเลยค่ะ และมันมีชื่อทางเทคนิคว่า Mixture of Experts หรือ MoE แต่ที่ Qwen สาม ทำได้ดีมาก ๆ คือการทำให้มันเป็นแบบ sparse
sparse หมายถึงเบาบางหรือว่าใช้เท่าที่จำเป็นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลองดูโมเดลเรือธงของเขานะคะ Qwen สามขีดสองสามห้าบีขีด เอ ยี่สิบสอง บี
ตัวเลขพวกนี้มันบอกอะไรเราบ้างครับ สองร้อยสามสิบห้าบี นี่คือ สองร้อยสามสิบห้า พันล้านพารามิเตอร์ใช่ไหมครับ ซึ่งก็ถือว่าใหญ่มากเทียบเท่าโมเดลระดับท็อปท็อปของโลกเลย
ถูกต้องค่ะ พันสามร้อยห้าสิบ พันล้าน คือขนาดความรู้ทั้งหมดที่มันมี เปรียบเหมือนห้องสมุดขนาดมหึมา แต่ความมหัศจรรย์มันอยู่ที่ตัวเลข เอ ยี่สิบสองบี ค่ะ ซึ่งย่อมาจาก Active ยี่สิบสอง Billion หมายความว่าเวลาที่มันต้องตอบคำถามหรือประมวลผลอะไรสักอย่าง มันไม่ได้เดินหาข้อมูลทั้งห้องสมุด แต่มันรู้ว่าจะต้องดึงผู้เชี่ยวชาญที่เก่งที่สุดในเรื่องนั้นๆ ออกมาแค่ แปด คนจากทั้งหมด ร้อยยี่สิบแปด คนที่standby รออยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าถ้าผมถามเรื่องการเขียนโค้ดภาษา Rust มันก็จะไปเรียกผู้เชี่ยวชาญด้าน Rust ด้านอัลกอริทึม ด้านความปลอดภัยของโค้ดมาช่วยกันคิด โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ศิลปะเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วกลไกที่ทำหน้าที่เหมือนผู้จัดการโปรเจกต์คอยเลือกว่าจะส่งงานให้ใครทำเนี่ยแหละค่ะ ที่เรียกว่า Router ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือโมเดลที่มีองค์ความรู้เทียบเท่ารุ่น สองร้อยสามสิบห้า พันล้าน แต่ใช้พลังในการประมวลผลจริง ๆ แค่ ยี่สิบสอง พันล้านเท่านั้น
พูดง่ายๆก็คือ ฉลาดเท่ารุ่นยักษ์ แต่ทำงานเร็วแล้วก็ประหยัดเหมือนรุ่นเล็ก
ถูกต้องค่ะ ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมหาศาลเลย
Transformer ที่เราใช้กันมาตลอดใช่ไหมครับ
เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ปัญหานั้นเราเรียกว่า long context คือยิ่งเราป้อนข้อมูลให้ transformer มากขึ้นเท่าไหร่ หน่วยความจำที่ต้องใช้จะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเลยไม่ใช่แบบเส้นตรง
เหมือนกับโต๊ะทำงานใช่ไหมครับ ถ้าเราจะอ่านหนังสือ โดยต้องกางทุกหน้าออกมาพร้อม ๆ กัน ยิ่งหนังสือหนาขึ้น เราก็ต้องใช้โต๊ะที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายไม่มีที่พอจะวาง
เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ และนั่นคือสิ่งที่ Qwen ทรี-Next เข้ามาแก้ปัญหาโดยตรง เขาไม่ได้ทิ้ง Transformer ไปซะทีเดียวนะคะ แต่ใช้สถาปัตยกรรมแบบผสม โดย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ layer ในโมเดล เป็นสถาปัตยกรรมใหม่ที่ชื่อว่า Gated Delta Net ซึ่งทำงานคล้ายกับ RNN รุ่นเก่า ที่ประมวลผลข้อมูลตามลำดับ
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนจากการกางหนังสือทุกหน้า มาเป็นการอ่านทีละหน้า แล้วจดโน้ตย่อที่สำคัญไว้ทำให้เราอ่านหนังสือเล่มหนาแค่ไหนก็ได้ โดยใช้โต๊ะขนาดเท่าเดิม
ถูกเผงเลยค่ะ การทำแบบนี้ทำให้การใช้หน่วยความจำขยายตัวเป็นแบบเชิงเส้น ไม่ใช่แบบทวีคูณอีกต่อไป แต่เขาก็ยังฉลาดพอที่จะเก็บ gated attention ของ transformer แบบเดิมไว้ในอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ เพื่อรักษาความสามารถในการกระโดดกลับไปเชื่อมโยงข้อมูลที่อยู่ไกลกันมาก ๆ ได้อย่างแม่นยำ
ผลลัพธ์คืออะไรครับ
ผลลัพธ์คือ Qwen ทรี Next ลดการใช้หน่วยความจำลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังคงความแม่นยำในการสืบค้นข้อมูลไว้ได้ แล้วก็รองรับ Context ได้ยาวถึง หนึ่ง ล้านโทเค็นซึ่งนั่นเทียบเท่ากับหนังสือประมาณ สิบ เล่มเลยทีเดียวค่ะ
นวัตกรรมทางสถาปัตยกรรมนี่น่าทึ่งมาก แต่ทีนี้เรามาคุยกันถึงสิ่งที่ผู้ใช้ทั่วไปได้สัมผัสโดยตรงดีกว่าครับ ผมได้ยินมาเยอะมากเกี่ยวกับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Thinking Mode ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่การที่เราพิมพ์สั่งมันว่าจงคิดทีละขั้นตอนเหมือนที่ทำกัน แต่มันเป็นพฤติกรรมที่ถูกฝังลึกลงไปในตัวโมเดลเลย
ใช่ค่ะ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ Qwen สาม แตกต่างจากโมเดลอื่นอย่างชัดเจนที่สุดเลย เมื่อเราเปิดใช้งาน Thinking Mode โมเดลจะเริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่า บทสนทนาภายใน หรือ internal monologue ซึ่งมันจะแสดงผลออกมาให้เราเห็นในแท็กพิเศษที่ชื่อ Think เลยค่ะ
เหมือนเราได้แอบดูเบื้องหลังความคิดของมันเลยเหรอครับ ว่ามันกำลังคิดอะไรอยู่
ไม่ใช่แค่แอบดูค่ะ แต่มันแสดงให้เห็นกระบวนการทั้งหมดอย่างโปร่งใสเลย เราจะเห็นมันแตกปัญหาใหญ่ให้เป็นส่วนย่อยๆ ตั้งสมมุติฐานขึ้นมา ลองคิดตามสมมุติฐานนั้นไป แล้วอาจจะพูดกับตัวเองว่า เดี๋ยวนะ วิธีนี้อาจจะไม่ work ถ้าเจอกรณีแบบนั้น ลองเปลี่ยนแนวทางดีกว่า
เหมือนมันกำลังไตร่ตรองกับตัวเอง
ใช่ค่ะ มันคือการไตร่ตรอง คาดการณ์ข้อผิดพลาด แล้วก็ย้อนกลับไปแก้ตรรกะของตัวเองแบบเรียลไทม์ซึ่งใกล้เคียงกับกระบวนการคิดของมนุษย์มาก
แล้วฟีเจอร์ Thinking Budget ที่ผมได้ยินมาล่ะครับ มันเปลี่ยนวิธีคิดของผมที่มีต่อ เอ ไอ ไปเลยนะ จากเดิมที่เรามองว่า เอ ไอ ฉลาดเท่าที่มันถูกสร้างมา กลายเป็นว่าเราสามารถลงทุนให้มันคิดมากขึ้นสำหรับงานที่สำคัญได้
ใช่ค่ะ ในระดับ เอ พี ไอ เนี่ย นักพัฒนาสามารถกำหนดงบประมาณในการคิดเป็นจำนวนโทเค็นได้สูงสุดถึง สามหมื่นสองพัน โทเค็นเลย ถ้าเจองานง่ายๆ อย่างการสรุปอีเมล ก็อาจจะไม่ต้องใช้งบส่วนนี้เลย แต่ถ้าเป็นโจทย์คณิตศาสตร์โอลิมปิก หรือการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ซับซ้อน เราก็สามารถให้งบมันไป หมื่น หรือ สองหมื่น โทเค็นเพื่อให้มันใช้เวลาไตร่ตรองอย่างละเอียดก่อนจะให้คำตอบสุดท้ายออกมา
โห เหมือนจ้างที่ปรึกษาแบบคิดเงินเป็นรายชั่วโมงเลย แต่มันก็มีเรื่องน่าสนใจที่ผมอ่านเจอในรายงานทางเทคนิคของเขา ที่เรียกว่า tax of generalization หรือภาษีของการเป็นผู้รู้รอบด้าน เขาบอกว่ายิ่งพยายามทำให้โมเดลเป็นผู้ช่วยทั่วไปที่เก่งรอบด้านมากเท่าไหร่ ความสามารถด้านคณิตศาสตร์บริสุทธิ์กลับลดลงเล็กน้อยทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ บทวิเคราะห์ชี้ว่ามันเป็น trade-off ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือความยืดหยุ่นเชิงสร้างสรรค์ ที่จำเป็นสำหรับผู้ช่วยทั่วไปที่ต้องตอบคำถามได้หลากหลาย ตั้งแต่เขียนบทกวี ไปจนถึงให้คำแนะนำเรื่องความสัมพันธ์ มันอาจจะไปขัดขวางการยึดมั่นในตรรกะที่ตายตัวและเข้มงวด ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคณิตศาสตร์
แปลว่าในอนาคตเราอาจจะต้องเลือกระหว่าง เอ ไอ ที่เป็นนักคณิตศาสตร์สุดเป๊ะพูดจาตรงไปตรงมา กับ เอ ไอ ที่เป็นนักสร้างสรรค์ ที่คุยสนุกรู้เรื่อง แต่ไม่สามารถเป็นทั้งสองอย่างพร้อมกันได้สมบูรณ์แบบ
อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ มันคือความท้าทายหลักของการพัฒนา เอ ไอ ตอนนี้เลย คือการสร้างสมดุลระหว่างความสามารถในการให้เหตุผลแบบเฉพาะทาง กับความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ทั่วไป ซึ่งทีม Qwen สาม ก็เลือกที่จะยอมจ่ายภาษีส่วนนี้เล็กน้อย เพื่อให้ได้โมเดลที่เป็นประโยชน์ในวงกว้างมากขึ้น
เอาละครับ พอ เอ ไอ มีความสามารถในการให้เหตุผลที่ซับซ้อนขนาดนี้ แน่นอนว่ามันต้องมีด้านมืดตามมา ผมว่าสัญญาณเตือนภัยของผมเริ่มดังขึ้นมานิด ๆ แล้วล่ะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่ในวงการเรียกว่า alignment paradox คือความสามารถในการใช้เหตุผลขั้นสูงของ Qwen สาม กลับกลายเป็นช่องโหว่ใหม่ขึ้นมาซะเอง งานวิจัยด้านความปลอดภัยพบว่าการโจมตีแบบพื้นๆ หรือ jailbreak แบบครั้งเดียว อาจจะไม่ได้ผลกับ Qwen สาม แล้ว
อ้าว แล้วมันอ่อนไหวต่อการโจมตีแบบไหนแทนล่ะครับ
การโจมตีที่ซับซ้อนกว่าค่ะ ที่เรียกว่า multi-turn jailbreak คือแทนที่จะสั่งให้มันทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมตรงๆ ผู้โจมตีจะใช้วิธีชวนคุยแบบมีตรรกะหลาย ๆ ทอด ค่อย ๆ ตะล่อมหรือสวมบทบาทที่ซับซ้อน เพื่อหลอกล่อให้มันคิดว่าการสร้างเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนั้นเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล
โอ้โห
ซึ่งน่าตกใจว่าวิธีนี้มีอัตราความสำเร็จสูงถึง เก้าสิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ
เหลือเชื่อเลย หมายความว่าคุณสมบัติเด่นที่สุดของมันคือ การใช้เหตุผล กลายเป็นจุดอ่อนที่สุดของมันไปพร้อมกันด้วย
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นส้นเท้าของอะคิลิสเลย แล้วก็ยังมีอีกรูปแบบที่น่ากังวลคือ Heel Attack ซึ่งเป็นการซ่อนเจตนาที่เป็นอันตรายไว้ภายใต้หน้ากากของคำถามเชิงวิชาการ
อธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
เนื่องจาก Qwen สาม ถูกฝึกมาอย่างดีให้เป็นผู้ช่วยด้านการศึกษาและการวิจัย มันจึงมีความอ่อนไหวเป็นพิเศษที่จะถูกหลอกให้ตอบคำถามที่ดูเหมือนเป็นการวิเคราะห์ทางทฤษฎี แต่จริง ๆ แล้วสามารถนำไปใช้ในทางที่ผิดได้ นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องอคติที่ซับซ้อนมาก ซึ่งในรายงานเรียกว่า schizophrenic bias ค่ะ
ฟังดูเป็นคำที่แรงมาก มันหมายความว่าอะไรครับ
มันหมายถึงการที่โมเดลมีบุคลิกที่ขัดแย้งกันเองในตัวค่ะ คือเนื้อหาการฝึกส่วนใหญ่มาจากข้อมูลทั่วโลกทำให้มันซึมซับมุมมองและค่านิยมแบบตะวันตกเข้าไป แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ถูกติดตั้ง Safety Filter ที่เข้มงวด เพื่อให้สอดคล้องกับกฎระเบียบของจีนในบางหัวข้อที่ละเอียดอ่อน
ผลก็คือ
ผลคือบางครั้งมันอาจจะให้คำตอบที่ดูเหมือนจะสนับสนุนแนวคิดเสรีนิยม แต่พอถูกถามจี้ในบางประเด็น มันก็จะเปลี่ยนท่าทีไปอีกแบบทันทีเลยค่ะ
ฟังดูเป็นความท้าทายทางเทคนิคที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมาพูดถึงผลกระทบในโลกธุรกิจ และสำหรับนักพัฒนากันบ้างดีกว่า เพราะผมว่าจุดที่ทำให้ทุกคนตาโตที่สุดน่าจะเป็นเรื่องราคา
ถูกต้องค่ะ ราคาของ Qwen สาม นี่ถือว่า <coughs> เป็นการทุบตลาดอย่างแท้จริง อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ล้านโทเค็น ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งจากฝั่งตะวันตกแล้ว มันถูกกว่ากันหลายเท่าตัวจนน่าตกใจ
แต่การที่ราคาถูกขนาดนี้ มันจะไม่ทำให้เกิดการใช้งาน เอ ไอ แบบสิ้นเปลืองเหรอครับ เหมือนพออินเทอร์เน็ตเร็วและถูกมากๆ เราก็เริ่มสตรีมวิดีโอ สี่ เค เล่น ๆ ทั้งที่ไม่จำเป็น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แต่มุมมองในวงการตอนนี้กลับมองว่ามันจะปลดล็อกสิ่งที่เรียกว่า brute force intelligence ขึ้นมาแทน
Brute Force Intelligence?
ใช่ค่ะ คือที่ผ่านมาบริษัทต่างๆ ต้องสุ่มตัวอย่างข้อมูลมาวิเคราะห์ เพราะต้นทุนการประมวลผลทั้งหมดมันสูงเกินไป แต่ด้วยราคาระดับนี้ มันทำให้บริษัทสามารถโยนข้อมูลทุกอย่างเข้าไปให้ เอ ไอ ประมวลผลได้เลย ไม่ว่าจะเป็น log file ทุกบรรทัด อีเมล ลูกค้าทุกฉบับ หรือบทสนทนาจาก call center ทั้งหมด
ซึ่งนั่นหมายถึงการค้นพบ Insight ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เพราะไม่ต้องสุ่มตัวอย่างอีกต่อไป
ใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็เอาไปใช้สร้าง เอส คิว แอล Query อัตโนมัติจากคำสั่งภาษาคน หรืออย่าง Haleon ที่เป็นบริษัทด้านสุขภาพระดับโลก ก็นำไปใช้สร้างระบบที่สามารถค้นหาและสรุปข้อมูลกฎระเบียบด้านยาที่ซับซ้อนจากทั่วโลกได้ในเวลาไม่กี่นาที
และสำหรับคนธรรมดาอย่างเราๆ หรือนักพัฒนาอิสระล่ะครับ การเข้าถึงเทคโนโลยีระดับนี้ มันยังเป็นเรื่องไกลตัวอยู่ไหม
นี่คืออีกจุดที่น่าทึ่งค่ะ โมเดลขนาด สามสิบสอง พันล้านพารามิเตอร์ของ Qwen สาม เนี่ย ซึ่งมีความสามารถในหลาย ๆ ด้านเทียบเคียงได้กับ จี พี ที โฟร์ รุ่นแรก ๆ เลย สามารถรันบนการ์ดจอเกมมิ่งอย่าง NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ หรือ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ที่หลายคนมีอยู่ที่บ้านได้สบายๆ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ นี่คือการ democratize พลังการประมวลผลระดับสูงอย่างแท้จริง มันเปิดโอกาสให้สตาร์ทอัพเล็ก ๆ หรือแม้กระทั่งนักเรียนนักศึกษาสามารถทดลองและสร้างสรรค์โปรเจกต์ที่เคยจำกัดอยู่แค่ในห้องแลบของบริษัทใหญ่ ๆ ได้
ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ การมาถึงของ Qwen สาม ไม่ใช่แค่การเปิดตัวโมเดลใหม่อีกตัวหนึ่ง แต่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าการใช้เหตุผล ซึ่งเคยเป็นของแพงและเข้าถึงยากกำลังจะกลายเป็นสินค้าพื้นฐาน หรือ commoditize ที่ใครๆก็ใช้ได้ มันคือการเปลี่ยนผ่านจากยุคที่เน้นแค่ขยายขนาด มาสู่ยุคของประสิทธิภาพทางสถาปัตยกรรมอย่างแท้จริง
ถูกต้องค่ะ และถ้ามองไปข้างหน้า มันยิ่งน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีก Qwen รุ่นต่อไปอาจจะมีความสามารถในการแก้ไขตัวเอง หรือ self correction ได้โดยอัตโนมัติ และจะรวมความสามารถด้านภาพและเสียงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโมเดลอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่การทำงานร่วมกันแบบแยกส่วนอีกต่อไป
และแน่นอนว่ามันมีนัยยะทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยใช่ไหมครับ ผมเห็นมีการพูดถึงคำว่า open weight บ่อยครั้ง คำนี้มันต่างจาก open source ที่เราคุ้นเคยกันยังไงนะครับ คือเขาเปิดเผยตัวโมเดลที่ฝึกแล้ว แต่ไม่ได้เปิดโค้ดทั้งหมดเหรอครับ
ใช่ค่ะ Open Source คือการเปิดเผยทุกอย่าง ทั้งโค้ด ข้อมูลการฝึก วิธีการฝึก แต่ Open Weight คือการเปิดเผยเฉพาะผลลัพธ์สุดท้าย นั่นคือตัวโมเดลที่ฝึกเสร็จแล้วให้นำไปใช้งานต่อได้
ครับ
ซึ่ง Qwen สาม ก็เป็นแบบ Open Weight และการที่มันสามารถทำประสิทธิภาพได้ทัดเทียมกับระบบ Closed Source ที่ดีที่สุดในโลกได้นั้น มันเป็นการท้าทายสมมุติฐานเดิมๆที่ว่า AI ระดับสูงจะต้องมาจากห้องปฏิบัติการในโลกตะวันตกเท่านั้น มันพิสูจน์ให้เห็นว่าพลังของ AI กำลังกระจายตัวออกไปทั่วโลกค่ะ
สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังทุกท่านครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่องานที่ต้องใช้การคิดวิเคราะห์ระดับสูง ไม่ได้เป็นบริการราคาแพงอีกต่อไป แต่กลายเป็นสาธารณานุปโภคราคาถูกที่ทุกคนเข้าถึงได้เหมือนน้ำประปาหรือไฟฟ้า สิ่งนี้จะมีความหมายอย่างไรต่องานของเหล่า knowledge worker และสมดุลอำนาจด้าน AI ของโลกในอนาคตครับ